สวัสดีค่ะแม่มุ้ยค่ะ
สวัสดีครับคุณครับ สวัสดีครับคุณครับ
ในช่องแม่มุ้ยกินแซ่
แม่มุ้ยกินแซ่บเย
บค่ะ ค่ะวัน้นี้เราจะมาแข่งกินไอติมนี่นะคะ
ไอติมวอ
ไอติมวอลค่ะ โอเค เรามีทั้งหมดกี่แท่งหนึ่งอ๋อ8แท่งน้องคุณน้องคินนับแล้วใช่ไหมคะ
8
เดี๋ยวแม่กับน้องคุณน้องคินจะแข่งกันนะคะ โดยให้คุณกับคินอยู่ทีมเดียวกันแล้วแม่อยู่คนเดียวนะคะ แล้วมาดูว่าใครจะกินได้เยอะที่สุดนะคะ โอเคเดี๋ยวแม่แกะให้คุณกับคินก่อนนะคะ
ถ้าเกิดหมดแล้วก็ต้องนับไม้
อ๋อแต่ว่าแม่ต่อให้คุณกับคินคือไปก่อนเลยคนละ คือหนึ่งแท่งก็คือเขาช่วยกันแต่ว่าแม่จะกินคนเดียวอ่ะเริ่มได้เลยค่ะ
คุณยังไม่ได้เลยอ่ะ
แม่นะทีมแม่มีแม่คนเดียวนะคะเดี๋ยวดูซิว่าแม่จะแข่งคุณกับคินได้ไหมโอ้
แบบ
เออ โถสองคนกินไวมากเลยค่ะ <laughs> สองคนกินไวมากเดี๋ยวดูซิแม่มุ้ยจะแข่งได้ไหมโอ้ยแกะยังแกะยากเลย ทำยังไงดี โอเค วันนี้นะคะก่อนทำงานแม่ก็มาเล่นกับลูกก่อนนะคะ โอเค
เดี๋ยวไป
ดูซิว่าแม่จะยอมแพ้แท่งที่เท่าไหร่ ใครเป็นคนเลือกรสนี้เนี่ย เสียวฟันมาก นี่ประจวบฝนตกด้วยนะคะ
มันหยุดแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวแม่ทิชชู่มาเช็ด ยังเหลือเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ
เหลือสี่แท่ง
รู้ไหมว่ารสเนี้ยกินยากมาก
รู้
เพราะอะไรรู้ไหม
ทำไม
เพราะมันเป็นเกล็ดน้ำแข็งอ่ะ มันอร่อยแค่ตรงข้างบน
ล้างไม่อร่อยโคตรเปรี้ยวข้างล่าง
เราแข่งกับคุณได้ไหม เดี๋ยวไป เดี๋ยวรอบหน้า รสชาติที่แม่เลือกบ้างนะ
มันเลือกได้ถูกและรสยาก มันเลือกได้ถูกรสเลย
ยังนะ เละไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราค่อยไปล้าง แม่หมดไปแล้วนะ เหลือนิดเดียวตกไป แข่งกับกิน ขึ้นมันตก ไม่ใช่ซอส
ไม่ได้ พรุ่งนี้แม่เลือกรถเลย
เอาเป็นโคนไม่เอาโค้กก็เสียฟัน
โค้ก
เอาไปไอติมโคน
อืม
อันที่สองแล้ว ตามคุณกินทันไหม ใครจะยอมแพ้ตอนนี้บอกได้เลยนะ
คนก็กินอีกสองแล้ว
ถอนตัวได้เลย นี่เราเดี๋ยวมาไม่ได้เก็บให้ นั่นแหละแต่แม่ถือทีเดียว3-2แล้วนะคะตอนนี้ เป็นการแข่งที่สูสีกันมาก
กินกับแม่กินไปสองแท่งคุณยังได้หนึ่งเลย
แถมเป็นรสที่ตัวเองชอบด้วยเนาะกินก็ได้
แม่ใคร
นี่ไม้แม่ คุณกับกินต้องเอาไว้รวมกัน ไม้ว่าอยู่ทีมเดียวกัน นี่ไม้แบบนี้
ไอ้ที่กูดูนี่นะ
หน้าแม่อ้วนมา เอาอีกไหม
เร็ว
ยอมแพ้ไหม ตายแล้วการแข่งครั้งนี้ จะลงท้ายด้วยกี่ไม้คะ
ไม่ยอมแพ้หรอก
ไม่ยอมแพ้
หนาว ใครว่าวันนี้จะใครขึ้นหมด
นี่เสร็จแล้วแม่ไปทำงานไม่กวนแม่นะคะ
เออนี่ว่าหนาวแน่ ว่าตัวแข็งแน่ แล้วก็ไข้ขึ้นแน่
ต้องกินยาไหม ต้องกินเทมป้ากรอบไหม
แม่ต่อไปแม่ก็ได้ลองแห้งมันกินก็ได้
ไม่ต้องใช้ลิ้นหรือปากกัดอ่ะ
แม่ได้ลองแห้งมันกินได้สีแดง
ทำยังไงดีจะตามทัน กินหมดนี้ แม่ไข้ขึ้นเหมือนกัน สงสัยตามคุณกับกินไม่ทันแน่เลย
ทันดูทันดูแม่ทันดู ไปเลิกรถนี้ไปเร็วกัน
อ๋อ สงสัยสรุปว่าแม่ได้
สอง
แม่นี่ใช้ไม่ได้เลย ไปไม่รอดค่ะรู้สึกว่า
ไม่กินได้สองด้วย
ดูดิว่าสองคนนี้จะหมดไหมถ้าสองคนนี้หมดก็ชนะนะคะตอนนี้เป็น2-2อยู่นะคะ นี่2-2แต่ว่าถ้าคุณกับคินกินหมดก็เป็น4-2นะคะตอนนี้เรารอเพียงแค่2คนที่กินหมดถ้ากินไม่หมดก็ถือว่า
แพ้หมดคู่
เท่ากัน เสมอเสมอ แต่ดูสิว่าจะหมดไหมถ้าฝากความหวังไว้ที่คินถ้าคินหมดก็3-2เพราะตอนนี้แม่ไม่ไหวแล้วนะคะปากแม่แบบ
อุ้ย ตัวชีแบบว่าหนาว
โอเค โอ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวถ้ากินหมดคินจะชนะแม่ไปเลยนะคะในคะแนน3-2 3-2เหมือนเรามาทรมานลูกไงไม่รู้อะเพดานข้างบนอะปากอะ แม่ชาแล้วอะค่ะส่วนน้องๆหนูๆที่อยากให้แม่มุ้ยกับน้องคุณน้องคินทำคลิปอะไรนะคะเม้นมาใต้ช่องนี้เลยค่ะในช่วงปิดเทอมสุดหรรษาของเรานะคะช่วงนี้แม่ไม่ค่อย
คุณว่าอย่าเพิ่งจบคลิปก็จะกินหมดอ่ะ
ใช่แม่นี่แม่บอกเพื่อนๆไงช่วงนี้ปิดเทอมแม่คงจะไม่ค่อยมีเวลาทำอาหารแซ่บๆเพราะว่าต้องดูแลลูกด้วยทำงานด้วยนะคะถ้าเด็กๆเปิดเทอมเนี้ยแม่ก็จะเอาเวลาตรงนี้แหละมาทำอาหารแต่ช่วงนี้ก็คือต้องให้เวลากับเขาอะค่ะโอ้โห3-2เย้เย้ตอนนี้ชนะแม่ไปแล้ว <laughs> โอเค ตอนนี้ยังไงก็ชนะแม่อยู่แล้วพี่คุณคงจะกินอีกนานนะคะกว่าจะหมดวันนี้แม่มุ้ยน้องคุณน้องคินขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะ
อุ้ยยังกินไม่